สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
ผมชื่อนายกิตยศแก้ววังชัยนะครับ
ครับ
ลูกทุ่งฟาร์มควายงามจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
ครับ ควายงามหนองบัวลำภูเนาะลูกทุ่งฟาร์มนะครับเนาะ
ครับผม
หรือชื่อเสียเอียว
ครับผม
เมื่อนี้เอาควายเนี่ยตัวคำนี้
เมื่อนี้เอาควายพ่อพันธุ์มาตัวหนึ่งครับ
ครับซื้อ
ซื้อเขาดินครับ
ชื่อเจ้าเขาดิน
ครับเป็นควายที่มีกระดานเขาใหญ่
ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยเนาะโบได้ตัวนี้
ถือว่าเขาใหญ่ครับ เขาสวยเขาใหญ่
อายุกี่ปีแล้วตัวนี้เขาดินนะครับ
เขาดินตัวนี้4 ปี 4 เดือนครับ
4 ปี 4 เดือน
เป็นลูกพอแสนซีพี่
ของพอแสนซีพี่
แม่คำแพงครับ
แม่ก็ครับ
แม่คำแพงครับ
แม่คำแพง
ครับพอ
ตัวนี้สูงเลยครับตัวนี้
162ครับตอนนี้
162
ครับ
มันมีโอกาสจะสูงขึ้นกว่านี้ไหม
มีโอกาสครับเพราะว่าอายุยังเป็นหนุ่มอยู่
ยังเป็น
แล้วก็เพิ่งได้มากำลังทำเนื้อทำตัวอยู่ครับ
อ๋อครับ
น่าจะไปได้อีกเยอะครับ
ไปได้เยอะอยู่เนาะ
ลักษณะโดดเด่นกับ กระดูกแข้งขาครับลำโตหนาลึกครับ
ครับ
บันท้ายไข่ดีนะครับไข่สวย
คือเด่นเรื่องเขาเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็เรื่องแข้งขาไงเนาะ
แข้งขาครับไง
คือว่าไงตัวนี้เขาพัฒนากระดูกเขาใหญ่ขึ้นคือเอาคนนี้ไปใส่เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าท่านี้อ้วนเนาะ
ยังบ่อ้วนครับ
แต่ว่า ปกติแล้วจะบ่เคยเลี้ยงควายอ้วนเนาะเป็นบ่
แม่ครับเลี้ยงควายจอยให้มันอ้วน
เลี้ยงควายจ้อยให้มันอ้วน
มันค่อยได้ราคา เทคนิคไปเทคนิคมันครับ
เอาเป็นบ่ครับ
ครับผม
ตัวนี้คือคล้ายๆว่าเน้นหญ้าเป็นหลักเนาะ
ครับกินหญ้าอย่างเดียวครับ
ส่วนใหญ่อยู่บ้านเขาเฮ็ดหญ้าให้มันกินครับตัวนี้ครับ
ตอนนี้ผมมีหญ้าแพงโกลาครับเน้นแพงโกลากับหญ้าขน
ไอ้ถามในแพงโกลาแล้วมันมีรถที่เป็นตัดเหรอ แพงบ่เออนี่ยังเออ
อยู่บ้านใส่รถช็อปนำ
รถช็อป
ครับ
ราคาเท่าไหร่ที่เป็นแบบตัดหญ้าอย่างนั้นน่ะ
กับบรวมรถไถประมาณ100,000ครับ
100,000บอกตั้งมันน่ะ
แม่นครับด้านหลังก็ถือว่าทุนแรกเขาได้หลาย
อ๋อคือแพงโกลาไปปุ๊บเราใส่รถช็อป
ช็อปแม่นครับ
แล้วก็เต็มเลย
ครับพอควายอยู่ฟาร์มประมาณ20กว่าตัว ถ้าเขาตัดอย่างเดียวคงบ่ไหวก็ได้ซื้อรถซอฟมาใส่ครับตอบโจทย์ดีครับ
เขาใส่แพงโกลาแล้วก็ใส่รถนี่ตัดนี่คุ้มบ่ใครว่ามันพอควายกินบ่
ก็ถามว่าตอนนี้ก็กำลังเห็นให้มันพ่อครับแล้วก็ถือว่าคุ้มในที่นี้ก็คือว่ามันทุนแรงเขาได้หลาย
ทุนแรงเนาะ
ครับจากเข้าเฮ็ดคนเดียวก็ได้จริงๆนะครับสามารถตัดหญ้าได้เลย
ครับเอาไอ้ถามนะ
ถือว่าตอบโจทย์
ว่าให้แค่ยุคใหม่ทำไมถึงเลี้ยงควายวัยรุ่นยุคใหม่ทำไมถึงเลี้ยงควายแล้วทำไมถึงมีชื่อเสียงถึงขนาดนี้ มีแนวคิดที่ไหนเอา
แนวความคิดก็คือว่าอยู่บ้านเพิ่นเลี้ยงควายอยู่แล้วก็เลยมาปรับปรุงพันธุกรรม แรกๆก็ศึกษาแนวทางจังซี่นะครับมางานประกวดมาหยังก็เห็นมันพัฒนา
ครับ
เขาก็เลยมีแนวความคิดว่าเขาอยากกลับไปพัฒนาควายอยู่บ้าน
ครับ
เอาพ่อแชมป์ระดับแชมป์เลยครับไปพัฒนา ก็ เห็นว่ามันมีแรงบันดาลใจ มาเบิ่งแล้วว่าการซื้อขายมันไปได้ตอบโจทย์ แล้วก็เฮามีใจรักด้านนี้ก็เลยลุย ลุยมานี่ น่าจะ 7-8 ปีแล้วครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
เงินตั้งต้นในการเลี้ยงควายเป็นไงที่บอกผมฟังตอนนั้น
ตอนแรกเริ่มแรกที่แรกก็ซื้อควายฝูงมาเลี้ยงครับ
ครับ
เงินอยู่ประมาณแสนกว่าบาทครับ แต่ว่าควายเกือบ 20 นะครับ ยุคนั้น
ครับ
ก็ซื้อมาในแม่ละ 30,000 40,000 นะครับ แต่ก็ชุดนั้นก็คือขายปรับเปลี่ยนออกใหม่หมดครับ ก็เลยมาเล่นสายพัฒนา ซื้อควายราคา 3-4 แสนมาเลี้ยงเลยครับ
คือได้ยินข่าวว่าแม่เฒ่าเอาเงินค่าดอง
แม่น
มาให้ตั้งต้นชีวิตใหม่
แม่นครับ ช่วงแต่งงานก็ได้ดีก็ได้แต่งงานก็ย้อนควาย
ครับ
ครับ แล้วก็สินสอดที่เฮาไปขอลูกสาวเพิ่นก็มอบมาให้เฮ็ดใช้ชีวิตในการเลี้ยงควายเนาะ
ถือว่าเป็นการต่อยอดจากพ่อกับแม่ให้
ตอนนี้ครับ แม่นครับ
คืออันนี้คือมีทุกวันนี้เพราะว่าพ่อของแม่ของแฟนเนี่ย ซอยส่งเสริม
ส่งเสริม
แล้วก็เอาเงินส่วนนั้นมาต่อยอดในการพัฒนาควาย
แม่นครับ แล้วเฮาก็มีความอดทน มีความตั้งใจพัฒนาล่ะครับ
ตอนนี้ถือว่าเป็นฟาร์มที่มีชื่อเสียงสุดในหนองบัวลำภูเนาะ
ก็ถือว่าในระดับหนึ่งครับ ก็ยังบ่ถึงว่าเป็นที่สุดครับ
เพราะว่าตัวนี้ไอ้มองว่าตัวเป็นคนปั้นไหม เป็นนักปั้นมือทอง
นักปั้น
ยกตัวอย่าง
ครับ ตอนนี้ก็ช้างอุดร
ช้างอุดร
ครับ เมื่อก่อนก็อยู่ฟาร์มผมนะครับ ตอนนี้เป็นควายที่มีความสูง สูงมากเลยครับ
สูงที่สุดในประเทศไทย
สูงที่สุดในประเทศ สูงยาว
อ่ะนะครับ บ่เป็นหยังนะ ก็ถือว่าเป็นนักปั้นมือทอง
ครับ ค่อยๆ พัฒนาไปครับ
อ้ายอยากให้บอกถึงวัยรุ่นยุคใหม่หรือคนที่อยากจะเลี้ยงควายเนี่ย เขาเฮ็ดไหนเริ่มต้น
เริ่มต้นอันดับแรกก็ต้องมีทุน
มีทุน
มีทุนแล้วก็ครอบครัวส่งเสริม มีใจมักนะครับ เพราะว่าเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ย มันบ่มีรายได้ทุกมื้อนะครับ
ครับ
แต่ว่าเฮาสิบริหารจัดการจั่งใดให้มีรายได้ทุกมื้อ แล้วก็มีรายได้รอบปี สามารถเลี้ยงครอบครัวเฮาได้
ครับ
ที่สำคัญก็คือต้องมีใจรักนะครับ อันดับแรก
ว่าไง ใจรักมาก่อนเนาะ
แม่นครับ ต้องมีใจรัก แล้วก็ศึกษาการตลาด ศึกษาแนวทาง แล้วก็อย่าถิ่มเครือข่าย ต้องมีเครือข่าย
ตรงนี้สำคัญคือเครือข่าย
ครับ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงอยู่คนเดียว
เนาะ เลี้ยงคนเดียวเนี่ยก็บ่ได้ขายคือเฮาเห็นบ่
แม่นครับ ต้องดูกลุ่มเป้าหมายด้วยครับ
ต้องมีกลุ่มนะครับ
ครับผม
ที่นี่น้ำเชื้อขายนะครับตัวนี้
ตัวนี้น้ำเชื้อขายชุดละ 3,000 ครับ
น้ำเชื้อขายชุดละ 3,000 บาทนะครับ เขาดินตัวนี้นะครับ ให้เบื้องหน้ารอๆ ครับตัวนี้คือ
10 แถม 2 ครับ
10 แถม 2
ครับผม
3,000 บาท
ครับ แต่ว่ามางานวันนี้ก็ได้ 15 15 ครับ
นะครับ 15 หลอดนะงานนี้นะครับ เอาก็ถือว่าบ่ธรรมดาเลยนี่ครับ
ควายสายเอาไปพัฒนาได้ครับ มีข้อดีหลายอย่างครับ
เอาไปพัฒนาเขาเนาะกับกระดูกเนาะ
ครับผม
อ่ะ โอเคนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อนะครับ
เบอร์ติดต่อครับ 084
084
402
402
4358
4358
จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ